สวัสดีค่ะ มาพบกับรวมรถมือ 2 JK นะคะ ในวันนี้เราก็มาแนะนำรถเก๋งบ้านๆสวยๆค่ะ ให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ราคาถูกด้วยค่ะทุกท่านเพียง 78,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้เลยนะคะ Honda City ZX รถปี 08 ค่ะ เครื่องยนต์ VTEC เกียร์ออโต้ เบาะหนังแท้นะคะล้อแม็กขอบ 15 สวยๆ กระจกปรับข้างไฟฟ้า มีกุญแจรีโมทค่ะ ภาษีพรบปี 67 เอกสารชุดโอนมีให้ครบเลยนะคะ ห้องเครื่องสวยๆค่ะ ภาษี 67 นะคะทุกท่านใช้ยาวๆได้เลยค่ะ ราคา 78,000 บาท สามารถเอาไปใช้กันแดดกันฝนกันลมกันได้สบาย แม็กสวยครบชุดด้วย สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายรถคันนี้โดยตรง ท่านสามารถติดต่อนัดหมายเข้าชม หรือไปทดลองขับนัดหมายล่วงหน้าได้เลยนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า หากท่านถูกใจแนะนำติดต่อโดยตรงเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ